สวัสดีนะครับ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆวัยกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Honkai Star Rail นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาลงจักรวาลจำลองนะ ของโลกที่หก ซึ่งเป็นความยากระดับสามนะ ระดับสองเล่นไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเจอระดับ อ่า ระดับสามบ้าง เนาะ คือเกมนี้เล่นเล่นมานานแล้ว แต่ไม่เคยอัดให้ทุกคนดูเลยเนาะ ก็เล่นแบบไม่มีคำแนะนำอะไรเลยเนาะ เล่นแบบมั่วๆมาเลย เนาะ ทีนี้โลกสามเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่โลกสาม อ่า โลกหก ความยากระดับสามอ่ะ บอสที่เราเจอนะ มันก็จะเป็นโคโคเลีย ซึ่งจุดอ่อนที่มันแพ้เนี่ย มันแพ้ธาตุไฟ ไฟฟ้า แล้วก็เขาเรียกว่าธาตุอะไรอ่ะ เออ ช่างมันเถอะกูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่ง mini boss มันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟฟ้ากับไฟเป็นหลักเลยเนาะ mini boss ที่เราจะเจอเนาะ ขั้นต่ำก็เลเวลเจ็ดสิบห้านะ เอ่อ เลเวลที่เขาแนะนำเนี่ย เขาแนะนำให้เป็นเลเวลเจ็ดสิบหกเนาะ แล้วก็พรที่ต้องใช้เนี่ยมันคือ เอ่อ ลบล้างที่นี่ใช้อยู่ ตัวละครที่นี่เอาไปก็จะเอาตัวบุกเบิกไปตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนี้ไปซึ่งไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะ แต่ตอนที่เล่น เอ่อ ความยากระดับ ระดับสองเนี่ยก็ผ่านมาได้เหมือนกัน ทุลักทุเลมากแต่ก็ผ่าน เล่นนานแต่ผ่านชัวร์นะ แล้วก็จะเราจะเอาน้องน้องฟูไปนะ เพิ่งจะเลเวลเจ็ดสิบสี่ <laughs> ก็ยัง ยังไม่ได้แปดสิบ ก็ไม่รู้จะผ่านไหม แล้วก็ ตัวนี้ตัวไฟฟ้า ธาตุไฟฟ้า เราจะเอาตัวนี้ไป เลเวลเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เอาตัว heal ไปตัวหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้เน้นทำ damage อยู่แล้ว เอาไปแค่ heal เฉยๆ เนาะ เออ เราสามารถอัพไอ้นี่ได้นี่ ใช่ไหม มันเป็นอันฟื้นฟูอะ เราจะเอาไว้คอย heal เลือด เอ่อ ให้ ให้เพื่อนร่วมทีม อืม ulti เนี่ยสำคัญเลยลบ buff ตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่มันลบ buff ได้นะ เราก็เลย เราก็เลยจะเอาไปนะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว เอ่อ จบจากตรงเนี้ย จะเอาเป็นแบบว่า คือจะไม่ได้เล่นตั้งแต่วินแรกจนถึงวินสุดท้ายนะ เพราะว่าคลิปน่าจะยาวมาก เดี๋ยวจะตัดเป็นช่วงๆของ mini boss ให้กันละกันเนาะ แล้วก็บอส บอสใหญ่เนี่ย โคโคเลียเนี่ยมันเจอสาม phase เนาะ เดี๋ยวก็สู้ครบเลยสาม phase จะช้าหรือจะเร็วก็ยังไม่ชัวร์ แต่คลิปนี้ชัวร์ว่าน่าจะนาน เดี๋ยวตรงที่ถึง mini boss เนี่ย จะแบ่งช่วงเอามาให้ดูทีละ อ่า ที ทีละตัวทีละตัว mini boss มีสี่ตัวเนาะ โอเค อ่ะเนี่ยเขาบอกว่าเลเวลเฉลี่ยของทีมต่ำไป คือที่ที่ต่ำเนี่ยมันคือตัวตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันแค่ อ่า ตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันแค่เลเวลเจ็ดสิบ เรามีแปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เจ็ดสิบสี่ แล้วก็เจ็ดสิบ คือเรามีแปดสิบอยู่แค่ตัวเดียวก็คือตัวตัวบุกเบิก ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า แต่ว่าเราก็อัด damage ไปเยอะพอสมควรอะเดี๋ยว ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวตรงนี้จะขอ อ่า ตัดคลิปไปก่อน เนาะ เพราะว่าสู้สู้กับตัว อ่า ตัวลูกสมุนของมันอะมันยังไม่มีอะไร เนาะ เดี๋ยวพอถึง mini boss ตัวแรกเนี่ย ก็จะ อัดช่วงนั้นมาให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน นะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราไปรอชม mini boss ตัวแรกแล้วกันนะครับผม ป่ะครับ
Five minutes later.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้า mini boss ตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ธาตุที่แพ้ก็คือไฟกับ อ่า มีลมด้วยแล้วก็ของตัวน้องฟูเนาะ
Be watchful.
ฟูขอใส่โล่หนึ่ง แล้วก็ ไฟ แล้วก็เข้าไปตีมันเลย ไม่รู้จะนานหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็น mini boss ตัวแรก
Here to crash the party?
เปิดมาก็ทำลายเกาะไปได้สองตัว ปรับไปก่อนหนึ่งที อือหือ แรงซะด้วย เอาไงดีอะ ฮิวน้องกวนดิ
Reciprocity. Excellent.
แล้วเราก็ขอใช้ ulti เลยก็แล้วกัน
Human creation.
มันจะได้มีสองอันเนาะ โบ๊ะเขาให้เก้าพันใส่โล่ก่อน เออ ตาย โอเค ตาย แต่ตัวนี้ เราจะใช้ ulti ดีไหม อุ้ย โดนแช่แข็งว่ะ อ๋อ มันโดนแช่แข็งแค่ตัวเดียว นึกว่ามันโดนหมู่ ถ้ามันโดนหมู่ เราจะเอา ulti ไอตัวไอ้นี่ทันทีเลย จะฮิวดีไหม ตีก่อนก็ได้ ไอที่พื้นกระพริบปะเนี่ย โอ้ย กระพริบนี่ว่า
One.
ถ้ามันกระพริบอย่างนี้เราต้องไอ้นี่ อ๋อ แช่แข็งแค่แป๊บเดียว โอ้ มันตีแรงมากอะ โคตรเจ็บเลย นี่ไงล่ะ
Came together.
เราก็ตีเบาไปหน่อยเนาะ ปั๊บ ฮิวหน่อย มีไม่ถึงห้าพันน่าเกลือ อันติจะเต็มแล้ว กูใช้เลยดีกว่าวะ อัด อัด damage ใส่มัน โบะ อันนี้เอาอะไรดีอะ ใส่โล่ก่อนก็ได้ บางคนไม่มีโล่มันจะตื่นละ อ่านี่มันตื่นละ มันไอ้นี่เหรอ นี่
I see through you.
ที่พื้น กระพริบอีกแล้วเหรอ
Converge and awaken.
เร็วจังอ่ะ มันเร็วมากอะมันกระพริบเร็วมาก อ๋อมันมีต้านด้วยนี่ใช่ไหมเออเห็นละ ห้าพันอุ้ย อุ้ย เจ็บจ้า ไม่ เราไม่ฮิว มีอยู่มีอยู่ตั้งสี่พันกว่า แต่ฮิวทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะตี โดนสอง กูล้างเลย บับ
Nice teamwork. Lance ablaze.
เนี่ยแต่เหตุที่เอามา แล้วก็ท่านี้ แล้วก็อันนี้ เอ้ย มันลดไปเท่าไหร่แล้ววะเมื่อกี้ ไม่ทันเห็น อ๋อ เกินครึ่งไปแล้ว เฮ้ย หิวก่อน
Reciprocity. Excellent.
เอ่อ ติดกระจายแล้วกัน
A quick divination.
ที่พื้นกระพริบปะ ยัง ก็ตีต่อ เอา ตัวไฟกู อ๋อ เอาตื่นละ ตื่นละ ตื่นละ ไม่ตีอะ ฮิวเถอะ
Reciprocity.
<laughs>
Excellent.
I'm on guard.
แตก โอ้ เกือบตาย สองหมื่นเลย แล้วเราก็ใส่นี่เข้าไป เดี๋ยวก็คงตายอย่างเงี้ย
Gather as one.
เดี๋ยวก็น่าจะตายเนาะ มินิบอสตัวแรก อุ้ย ใส่ทำไม นี่แน่ อืม อันติกูได้แล้ว ไม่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  เดี๋ยวพึ่งดีกว่า ทำลายโล่ ยังไม่ตายอีก ใครโดน อ๋อ ตัวเดียว ตัวเดียวกูไม่ใช้ แต่กูฮิวน้อง
Reciprocity.
เตือน ต้องคอยมองที่พื้นด้วย อ่า ตัวไฟกูโดนเนี้ย โดนบ่อยจังวะ อุ้ยมีลบสถานะเลยไง
Commencing research. Reciprocity. Excellent. Converge and awaken.
I'm on guard.
ปั๊บ โบ๊ะ ตายครับ เรียบร้อย มินิบอสตัวแรก ทีนี้เรา เรายังไม่มีไอพรลบล้างที่เป็นสามดาวอะ ว่าไม่มีซะด้วย เอาอะไรมาแทนดีอะ เอา เออ เอาล่าสังหารมาแทนก็ได้ ส่วนอันนี้เหรอ อันนี้เราเอาเป็น เฮ้ย มันเพิ่มคีอ่ะ มันเพิ่มคีแล้วเอาคีมาก็ได้ โอเค อันนี้ก็เป็นมินิบอสตัวแรกเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันตรงมินิบอสตัวที่สองแล้วกันเนาะ แต่ขอตัดตัดฉากไปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงมินิบอสตัวที่สองครับ เดี๋ยวเจอกัน
Five minutes later.
โอเค เรามาถึงมินิบอสตัวที่สองแล้วนะ เลเวล เจ็ดสิบแปด กันเลยทีเดียว โอ้โห แม่งอย่างดุ โอเค เราใส่อันนี้ก่อน แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็เอาไฟฟ้าไปตีอัดมัน
These targets will make for
แต่รู้สึกว่าเปิดมาแล้วน่าจะต้องใช้ ulti น้อง เพราะว่า โอ้เลือดเพิ่มไหมโอเค ขอฮิวเลยดีกว่า เพราะว่าเลือดค่อนข้างน่าเป็นห่วง ฮิว
Nice teamwork.
Ready to lose yourself?
แล้วก็ใส่อันติมัน
You can fight it or rock with it.
ใส่ทุกอย่างที่มี เออ เพราะแม่งเดี๋ยวแม่งมันจะเริ่มดุขึ้น นี่ไงกูพูดเป็นขาดคำเห็นไหมล่ะ อืม ยังไม่ทัน
Yin and yang.
ยังไม่ทันได้ใช้อันติเลยนะ
Here to crash the party?
เอาหนักเลยเห็นไหมล่ะ
Quick divination.
อืม สกัดแม่งก่อน โอ้โห ตีโคตรแรงเลย แล้วกูจะฮิวทันไหมเนี่ย โอเค พอฮิวได้อยู่ เลือดเพิ่มอยู่ ตีใครวะนั่นอะ อ๋อ โอเค มันไม่ได้ตีไอ้นี่เรา ตัวไหนอ่ะ อ๋อ เลือดเพิ่มอยู่เหรอ โอเค สามอัน โบ๊ะ
I see through you.
ไอ้นี่
Converge and awaken.
อันติได้ปะ ได้ ขอบใจ
Human creation.
แต่มันน่าจะยังไม่ ไม่ใช้นี่หรอก เพราะว่า เออ เนี่ยเลือดขึ้น ฆ่ามัน แล้วใส่นี่ อ๋อ เรามี เรามีตีแล้วเราดูดเลือดเหรอ เมื่อกี้เห็นเลือดมันขึ้นอยู่อะ
Commencing research.
โอเค แล้วก็ตีธรรมดา
Ah, I think something bit me.
I'm on guard.
แตก
Time for the main event.
สองหมื่นเจ็ด
Gather as one.
โอเค อันตีเราใกล้เต็มละ อ๋อ พอไอ้นี่มันตี โอเค เข้าใจแล้ว
This song's for you. Turn it up!
Lance at the ready.
พอไอ้นี่มันตีนี่เอง
No matter. Yin and yang.
มันใช้ใช่ไหม ว่าแล้ว
I see through you.
โอเค
Human
เอาให้เต็มไว้ก่อนอู้หูแล้วตัว
creation.
ตัวไอ้นี่เราโดนไอ้นี่อยู่ โดนกักขังอยู่ โดนสองตัวเลยนี่ว่ะ
You can fight it
ตัวบุกเบิกเราก็โดน
or rock with it.
เลยตีได้แค่สองตัว เย้หมดเทิร์นอีกเหรอ
Specimen to travel far.
กูจะฮิว โอเค
Reciprocity.
เรามีฮิวต่อเนื่อง หัวเข้าไปอีก
Reciprocity. Excellent.
ที่พื้นมันกระพริบอย่าง อย่าง โอเค ถ้ามันยังก็ไอ้นี่ได้ mini boss แม่งค่อนข้างดุเนาะ ไอ้เหี้ยเลเวลเจ็ดสิบแปด <laughs>
I'm on guard.
ทำอะไรกัน เฮ้ย ที่พื้นกระพริบเหรอ จะหมด turn แล้วสิเนี่ย โอ้โห อ้าว อ๋อ ฮิวไม่ได้ โดนขังอยู่
Yin and yang.
อ๋อนี่ไงตื่นละ
A quick divination.
เฮ้
Converge and awaken.
มีตัวอะไรตีได้ได้มั่งตัวนี้ อันเนี้ยตีได้ปะได้ สองหมื่นสาม ตัว นี้
Time for the make.
ตีได้
I see through you.
ตื่นเร็วมากอะ โอเค
All things in this human
อันติเต็ม
creation.
โบะฮิว
Reciprocity.
Pretty good crowd today.
เอาเอาเต็มไว้ก่อน
Keep up.
เต็ม โล่
I think something to travel.
ขังสามตัวเลยนะมึง ดีนะกูมี โบะล้างครับ
Ready to jam.
อุตส่าห์กดใช้อันติไว้นะเนี่ย แม่ง ไม่ทันนะมันขังเราซะก่อน
Ready to lose your... You can fight it or rock with it.
โบะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นสิเฮ้ย ฮิว
Reciprocity. Excellent. No matter.
ใจเย็นสิอีหนูกระพริบปะนั่นน่ะเอายังเว้ย
This song's for you.
ยังก็ตีธรรมดา
Turn it up.
ตอนนี้เป็นตัวพระเอกใช่ไหม ตัวบุกเบิก ข้างล่างมันเริ่มกระพริบแล้วอะ เอ่อ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ เราต้องฮิวนี่หว่าลืม
Reciprocity.
แล้วก็ตรงเนี้ย
Excellent.
ที่พื้นมันกระพริบ
Gather as one.
โอเค
Yin and yang.
ขังใคร อ๋อ ขังตัวเดียว
All things in this human.
ถ้ามันขังตัวเดียวยัง ยัง ยังโอเค ยัง ยังได้อยู่ ไฟฟ้าแตกไหม แตก
Keep up.
ก็เอาสิคะ อันนี้มันฮิวไม่ได้ เอ่อ โห คิดนานเลยกู ขังอีกแยะ เยอะไปแล้วมั้งวะคุณ ตายเถอะขอร้อง
Turn it up.
ตายเถอะขอร้อง
You can fight it or rock with it.
ตายเถอะขอร้อง
To travel far away.
กูต้องปลดน้องเขาบอกก่อน เดี๋ยวน้องกูโดนขังอีก เออ แล้วก็ฮิวอีก อืม
Reciprocity. Excellent.
โดนไปละ
A quick divination.
ไม่โดน ขอบใจ รอด เออ ตายแล้ว เออ รอด โอเค ตอนนี้เราผ่านมินิบอสสองตัวแล้วนะ โอ้โห เราจะเอาอะไรดีอะเนี่ย เอ่อ เอาอะไรดี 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 อ่ะ อันนี้ก็แล้วกันอ่ะ มัน มันไม่มีอันที่เราไอ้นี่อ่ะ เราก็ต้องเอาอันนี้มาเนาะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้แล้วกัน ได้พรลบล้าง ดาวเดียวเนี่ยนะ <laughs> โอเค ทีนี้เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวเราตัดเหมือนเดิม เดี๋ยวไปเจอกันมินิบอสตัวที่สามนะครับผม ไป โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบอสกันเรียบร้อย เลเวล แปดสิบเอ็ด เนาะ เราต้องใส่นี่ก่อนหนึ่ง แล้วเราก็ใส่โล่ แล้วเราก็ไปเอาไฟฟ้าตีมัน นี่แน่ หลังจากที่สู้ไอ้พวกมินิบอสไปเรียบร้อยเนาะ มันจะเอาเสามาใช่หรือไม่ อือหือ เปิดก่อนได้เปรียบเหรอ
Ready to lose yourself? You can fight it
นั่นเราก็ใช้อันติเลย
or rock with it.
นี่ไงล่ะ เก้าหมื่น
Turn it up.
โบ๊ะ ไอ้นี่กูขอฮิวก่อนดีกว่าวะ
Here, try this. Reciprocity.
หมดฤทธิ์ยัง
Excellent.
ยัง มันตีไม่ถึง โห
Lance ablaze.
อย่างน้อยก็ ไอ้นี่เสามากัน อืม แตก อุ้ยเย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 ยอ่ะ โอเค พัง มาอีกแล้ว แล้วมันเรียกบ่อยเนาะ
All things in this world have human.
โอเคลดเลือดมันเยอะอยู่อะ ไม่ไง เอ้ย ไม่ใช่ลดเลือด ลดเกาะ ไอ้บ้า
Keep up.
เรียบร้อย แตก อืม แตก ไอ้ที่พื้นมัน อ๋อ โอเค
As one.
ที่พื้นมันกระพริบ อืม โอเค พัง เรามันตื่น อ่ะ มันตื่นกูก็ใช้นี่ ทีนี้เราเอาอันติ ยัดใส่มัน
Ready to lose yourself?
ทำลายเกาะได้เท่าไหร่เอ่ย
You can fight it or rock with it.
โบ๊ะ ใช้ไปหมื่นหก
Pretty good crowd today.
เอาของตัวบุกเบิกต่อ โบ๊ะ อีกสองหมื่นห้า
Turn it up.
อืม โอเค เสาพังละ ไอ้ที่พื้น โอเค มันยังไม่กระพริบ อืม เกาะมันจะแตกแล้ว อ่ะ โอเค เกาะแตก นั่นไง เนี่ยพอเฟสสองมันจะเรียกไอ้ ไอ้นี่มาช่วย ช่วยสร้างไอ้นี่ให้มัน สร้างโล่เนาะ อุ้ย โอ้ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะติดอะพี่ นั่นไง ไม่ใช่ละ
All things in this world have their laws.
มีอะไรพังไหม
Human creation.
มันก็พังอยู่อะ อืม ชิบหายละ ฮิวก่อนไหม เพราะว่าเลือดไอ้น้องมันมีอยู่แค่สี่พันเอง เดี๋ยวจังหวะที่มันใช้คือแบบหนักอะ
Keep up. You can fight it.
ตอนนี้ใช้อะไรได้ต้องใช้ก่อน
With it.
เดี๋ยวจังหวะที่มันใช้ไอ้นี่น้ำแข็งแล้วก็คือแบบ
Specimen sighted.
อีน้องกูตายห่าแน่นอนอะ ถ้า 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 ถ้ากูไม่ฮิวให้เลือดเต็มไว้ก่อนอะ
Excellent.
ตายห่าแน่นอน กูพูดเลย นี่ไง โอเค
Lance ablaze.
จะได้ลด damage ไปแค่นิดเดียว อืม
Stop right there.
เอ้ย
Now or never.
นี่ไงมันเพิ่มไอ้นี่ให้ละ โอ้โห มา มาอีกบาน โอ๊ย ชิบหาย แม่ง โดนแข็งว่ะ เชิญใครวะ โอเค พังปะ
I think something
ฮิว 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 ด่วน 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 ด่วนเลย ด่วนเลย ต้องปลุกให้ตื่น
And
เออ กูต้องปลุกให้ตื่น
Turn it up.
ไม่ ไม่ตื่นละงานงอก
Or rock with it.
โอเค มันจะชาร์จปะ ไม่
All things in this
ไม่รู้ว่าชาร์จเปล่า
human
สตันก่อนละกัน
creation.
เอาให้มีสองอัน โบ๊ะ เฮ้ย ใส่ครับ ยัดครับ โอ้โอ โอ้ย โอ้ย เออ แม่งแข็งอีกแล้ววะ เทิร์นใคร เทิร์นนี่ อ่ะ ฮิว
I'm on guard.
โอเค พัง อันติได้
Blaze.
ขัด ขัดอีลูกสาวมันก่อน <laughs> กูขัดอีลูกสาวมันก่อน อืม เฮ้ย แย่แล้วไง เทิร์นใคร โอเค
I see through you.
อีลูกมันตายละ
Converge and awaken.
Song's for you.
อีลูกมันไปละ ไอ้นี่เหรอ โอ เคกูฮิว
Commencing research. Here, try this.
ห้าพัน
Reciprocity. Excellent.
ตายไหม
No matter.
ไม่ตาย โอเค เก็บอันติไว้ ใช้ยามฉุกเฉินแต่อันเนี้
Lance at the ready.
ยเอาก่อน
All things in this world, human
ต้องมีสองอัน
creation.
โบ๊ะ อันนี้ก็นี่ไป ใส่ลบล้าง ตอนนี้มันเหลือห้าสิบสามอ๋อเหลือสี่สิบเอ็ด มาแล้ว อืม อืม เอาอันนี้
Keep up.
แล้วก็อันนี้ อ่ะ ก่อแตก
Or rock with it.
โบ๊ะ
It came together.
ที่พื้นกระพริบไหม อ่ะ ยัง ยังก็อย่าพึ่ง
I think something bit me.
เฮ้ย หิวก่อน โอเค
Reciprocity. Excellent.
อืม มันตื่น มันตื่น อ้าวเฮ้ยโดนแข็งเหรอ สตันได้ไหม โอ เค
Pretty good crowd today.
ไอ้นี่แตกอยู่
Turn it up.
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตื่นดิเออนี่ไงตื่นละ อ่ะเฟสสุดท้าย เฟสสุดท้ายกูว่าค่อนข้างโอ้โอ้ ที่พื้นกระพริบเหรอ
Gather as one.
ไม่เป็นไร
Song's for you. Let's rock.
เกียร์หนึ่งก่อน รู้สึกว่า
No matter.
ไอ้นี่มันจะหมด
Me.
โอ้ อ๋อตื่นตื่นโอเค
Yin and yang. Commencing research.
ขอฮิวหน่อย
Here, try this. Reciprocity.
I'm on guard.
Excellent.
อืม กูรอมัน ไอ้นี่นะ โอ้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  อ้าว กำ
That's it.
เดี๋ยว
And yang.
เอาตื่นพอดีอีก
To travel far.
เสร็จตื่นพอดีอีก อืม
Ready to jam.
อัดให้หมดเลยแล้วกัน
All things in this world, human creation.
ยัดได้ต้องยัด มันจะได้ตาย อืม
Lance ablaze.
ของอันนี้ ลดไปได้เกือบครึ่งหนึ่งอะ
Ready to lose yourself? You can fight it
เดี๋ยวมันก็ถึงเทิร์นเราต่อ
or rock with it.
น่าจะ แตก โอเค ตอนได้ โอ้ย อ๋อ กูโดนแช่แข็งอยู่ โอเค
Tremble before my power.
อ้าว แม่งเรียกเฮียเอ้ย โอ้
That's it.
อืม ตื่นปะ ตื่น
Yin and yang.
โอ้แต่เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันไม่เพิ่มไม่ นี่เนาะ
Pretty good crowd today.
เมื่อกี้มันไม่ได้เพิ่มไอ้ไอ้นี่ไอ้เลือด
I think something bit me.
อ่าโดนโดนแช่อยู่อีก
Deeper. Reciprocity. Excellent.
ตัวที่ต้องฮิวอะแม่งมีอยู่ตัวเดียวน้องฟู <laughs> ถ้ากูไม่ฮิวน้องฟูคือเฮี้ยมากอะ
That's it.
อุ้ยมันจะใช้ไอ้นี่ว่ะ
Ready to lose yourself?
ถ้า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 โดนก็คือแบบ
You can fight it
อนาถแน่นอนอะ
or rock with it.
มันถึงเทิร์นใครอะ
Gather as one. To travel far away.
โอเค เสามันพังแล้วอะเรารู้แค่นี้
Teamwork.
That's it.
Lance ablaze.
มันจะเอาให้ได้จริงๆ รู้กูก็ยัดแม่งทั้งหมดเท่า ที่มีเอาดิ
All things in this world have their human
คือไม่ไม่ไม่ยอมตายแน่นอนอะกูบอกเลย อืม สี่พันหกเหรอสี่พันหกตายเปล่าวะ
Judgment of eternal winter.
That's it.
ตายจ้ะ
Predestined.
สี่พันหกตายจ้ะ มันเหลือแปดเปอร์เซ็นต์
Time for the main event.
มันเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอไหว อ่ะ <laughs> ไหวจริงด้วย มันเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค ถือว่าเราตาย แค่
The best is yet to come.
เราตายแค่ตัวเดียว เนาะ อืม เอาของก่อน ของดี ของดีต้องเอา เรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับ อ่า โลกที่หก ที่เคยบอกไว้นะว่าแบบเออจะใช้พรของลบล้างเป็นหลัก ก็บางคนอาจจะเก่งกว่านี้ บางคนอาจจะใช้เวลาสู้แค่แป๊บเดียว แต่ว่านี่ก็อาจจะสู้นานไปหน่อย เนาะ ก็ต้องขออภัยแล้วกัน แต่ก็ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดีเนาะ อันนี้บอสมันเลเวลแปดสิบเอ็ด จริงๆมันแนะนำให้เราเลเวลเจ็ดสิบหก ตามที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ แล้วเราก็ตัดตั้งแต่ช่วงที่สู้กับตัวอื่นมา เอาให้มีแค่เฉพาะมินิบอสแล้วก็บอสใหญ่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันละกันเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ขอฝากช่องไว้ด้วย สำหรับคนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะ เหมือนเดิมนะ เรามีไลฟ์เกม Overwatch ในเพจ Facebook ด้วยนะ ใครสนใจที่ อ่า จะเข้ามารับชมก็ติดตามเพจเอาไว้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้ด้วยเนาะ เพราะส่วนใหญ่ใน ใน YouTube เนี่ยก็คือแบบจะลงเป็นพวกไฮไลท์เนาะ แต่ถ้าเกิดมีคลิปเกมอะไรที่แบบน่าสนใจก็จะมาอัพลงกันให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม